ญเปิดบารมีให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหลือกินเหลือใช้เปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจวาสนาเปิดสัพพสิริมงคล ให้บังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญณโอกาสอันเป็นมหามิ่งมงคลเลิกนี้กระผมให้ขออนุญาตนำเรียนเชิญท่านชาญชัยคงทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายผู้ใหญ่ในงานประธานในพิธีได้กรุณาให้เกียรติเป็นตัวแทนของท่านทั้งหลายจุดเทียนบารมีมหามงคล พร้อมจุดธูป16 ดอกอธิษฐานจิตขอเรียนเชิญ สาธุสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังพุทธังมหาปสิทธิเม ธัมมังมหาปสิทธิเม สังฆังมหาปสิทธิเม แสงเทียนที่ท่านชาญชัยคงทัน ได้บรรจงจุดขึ้นนี้นั้นขอแสงแห่งบารมี จงมาบังเกิดขึ้นฉับพลันในสถานที่อันเป็นมงคลพิธีแห่งนี้ด้วยแสงญานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ของเหล่าเทวฤทธิ์แห่งเทพเทวา เทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ช่องห้องบาดาลขอจงเสด็จลงมา อำนวยอวยพรชัยณ กาลบัดนี้ด้วยเถิด ท่านประธานท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ลำดับนี้จะได้ประกอบพิธีขอขมาซึ่งตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชนชาวไทยเหล่านั้นนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานอยู่ก่อนครับผมสักครู่เดียวครับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายครับขออนุญาตท่านเป็นตัวแทนของท่านทั้งหลายได้ยกขันขมานะครับเพื่อประกอบพิธีขอขมาก่อนที่จะได้ดำเนินการสิ่งหนึ่งประการใดขอเจ้าหน้าที่นำเรียนขันขมาให้ท่านประธานกับท่านในอำเภอด้วยครับ นะครับซึ่งพิธีขอขมานี้นะครับเป็นขนบธรรมเนียมเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชนชาวไทยเรามาช้านานหากจะมีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่องในการดำเนินการ ก็จะได้กราบขออภัยไว้ตั้งแต่เบื้องแรกจะได้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมต่อกันลำดับนี้บัณฑิตพราหมณ์จะได้นำกล่าวคำขอขมาท่านพระชัย ท่านประธานในปีพร้อมด้วยท่านนายอำเภอธงชัยบุตรวงศ์จะได้เป็นตัวแทนของท่านทั้งหลายยกขันขมาเรียนเชิญท่านทั้งหลายสดับรับฟังดังนี้เถิด สาธุ อัจจโยโน พันเต อัจจกมายธาภะเล ยะธามุลเห ยะธากุสเล เย มยังพันเต ชาติโตปทายะปมาทังวาคัมมะอโยนิโสมนสิการังวา อาคัมมพุเทวา ธัมเมวา สัง เยวา อาคารวังอาการิมหากายเยนวาจามนัสวา สัมมุขาปิปรมุขาปิเตสังนุ พันเต อัจจยังอัจจยันโตปฏิคันหาโต อายติงสังวาเลยยา ลำดับนี้เรียนเชิญท่านประธานพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจกล่าวตามดังนี้เถินกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตโทสัง อสันจิตโทสัง ปมาทโทสัง ขมะตุโนพันเต อายติง สังวเรยะ ข้าพระเจ้า ขอเข้าถึง ซึ่งพระรัตนตรัย พระภูมิเจ้าที่ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระแม่ธรณี หากการกระทำ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในวันนี้ หรือวันข้างหน้า จะมีสิ่งหนึ่งประการใด ได้ล่วงล้ำก้ำเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม อย่าได้ผูกเวรผูกกรรม ต่อกันและกัน ในกาลบัดนี้ ด้วยเถิด เรียนเชิญท่านประธานได้อธิษฐานจิตแล้ววางขันขมาลงบนโต๊ะบวงสรวงเรียนเชิญด้วยความเคารพยิ่งครับ ในนามของพี่น้องชาวอำเภอรัตนวาปีกระผมใคร่ขอบพระคุณท่านชาญชัยคงทันท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายขอบคุณท่านนายอำเภอธงชัยบุตรวงศ์ นายอำเภอรัตนวาปีขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เคารพทุกท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นตัวแทนของท่านทั้งหลายประกอบพิธีเบื้องหน้าโต๊ะบวงสรวงขอบพระคุณทุกท่านครับ เรียนเชิญท่าน ตามอัธยาศัยครับผม ท่านที่เคารพทั้งหลายครับภาษาอีสานเพิ่นว่าสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองนะครับเมื่อนี้ท่านชาญชัยคงท่านนะครับพ่อเมืองของจังหวัดหนองคายเฮาท่านได้กรุณาให้เกียรติกับท่านทั้งหลายมาเป็นประมุขประธานในงานพิธีผู้ข้าบัณฑิตพราหมณ์สุวิทย์ดวงรากราบขอโอกาสจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านที่เคารพนับถือเพื่อขอโอกาสประกอบพิธีเป็นเจ้าพิธีในมือนี้ ลำดับนี้เรียนเชิญทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันดังนี้เถิด อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุบัดนี้ข้าขอนบนอบนิ้วจุลีแนบเหนือเสียนยอดถูกเทียนมาล่ากินหอมสู่คนลำจากขันคำไข่ซองบูชาเหนือเกตถวยองค์เทเวศไทยถึงฝ่าทิพวิมาน16สั้นซอฟ้าผมมาซองปากกายสี ขุงดีที่ทรงฤทธิ์ให้ลำปองมองเยี่ยมจากมาเทียมทั้งขาเจราจายาพิพาทให้สามารถแก้กายาค้าของดอกปองแปวสาธุเด้อนอแก้วราตนังดวงป่าเสริฐขอให้มาซอยปองปัญญาคาให้เรียนไหล อีกทั้งคุณคุณโอเจ้าสองเขือพ่อและแม่ขอให้มาซอยปองเทียมข่าคอยระวังข้าจากวันท่าวายจอมปราดเมธีคุณครูบาอาจารย์ผู้ประทานความรู้ให้มาสู้ตนข่าวิชาดีให้กาแก่สมกับพุ่มเพิ่นยองให้เฮืองหน้าดอกคาคูนว่าแล้วอมเป่าป้ายบอกเจ้าที่พุ่มสถานเป็นสักขีพิยันเห็นยาสุมีเว้นตองข้าขอย่อมือนอมน่วยแขนศอกอ่อนๆข้าขอวอนนอบไหวย่อ ทานไว้ที่ควรก่อนแล้วผู้ข้าสาธุปฏิปฏิบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณบิดาสุขเตเชเสติปฏิปฏิบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณมารดาปริตาสุขเตเชเสติปฏิปฏิบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณครูบาอาจารย์บูชาทยามา สาธุสัพเพกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเก วิมาเน ทีเประเทจาคาเมตารุหัวนาคเนเคหวตุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวานชลทละวิสมัยยะคาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธาวเม สุนัน ตุ อายาจนะกาโลอายัมปทันตา อายาจนะกาโล อายัมปทัน ตา อายาจนะกาโล อายัมปทัน ตา วันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณมเห สินัง ปาเทจาอาจาริยสัพพทังมาคานทัสนัง ภูเมสุเทวสะเคสุพมเทเวทหิติเก กา มิปิภริกัมมังสัทธายะพุทธศาสเน สัพเพปิอันตรายเมมเหสุงตัสสเตชะสา สิทธิกิจังสิทธิกัมมังสัพพสิทธิภวันตุเม โอมพระผู้มีสติตริปยตุพุญชตุสวาหะ วันทิตวาอาจาริยปะทังมาตาปิตุอุปัฏฐานังกตยู เอตาเต10 นิ้วของข้าพเจ้า ยกขึ้นเหนือเสียนสิโร เทพยดาเจ้าทั้งหลายจงเปรมปรีปราโมทมาโนสารจำนง แห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชอีกเท้าไทยเทเวศทั่วทิสา วันทิตวากุวาจาริยังหังปูเชมิทุติยัมไปวันทิตวา กุวาจาริยังหังปูเชมิ ตาไอยัมไปวันทิตวากุวาจาริยังอหังปูเชมิ นะมัสสิตวายสี สิทธิโลกนาทังกุวาจาริยังจงมาประสิทธิเม ทุติยัมปินมัสสิตวายสีสิทธิโลกนาทังกุวาจาริยังจงมาประสิทธิเม ตาไอยัมปินมัสสิตวาอิสี สิทธิโลกนาทังกุวาจาริยัง จงมาประสิทธิเม สาธุสาธุอุกาสะอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญเอายังคุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสังฆเจ้า14เอ หิมะมะเอหิมะมะคุณบิดา21คุณมารดา12คุณพระแม่ธรณี21คุณพระแม่คงคา12คุณพระเพิง6คุณพระพาย7คุณครู6คุณพระแม่โพธิ์ศพ39วันนี้แม้นว่าข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำการใดๆขอพลังบารมีอำนาจทิพย์อวยชัยให้พรสำฤทธิ์ประสิทธิผลแก่ข้าพระเจ้าสัทธาโสถี พระวันตุเม สัทธาโสถีพระวันตุเต ด้วยว่าวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะประกอบพิธีบวงสรวงบูชาเลิกเบิกพระแม่ธรณี บวงสรวงพิธี